สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับช่องบ่าวจุคนกินแซ่บอีกเลยครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มา อ่ากับเมนู ตำส้มเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ ตำส้มขนมจีนเด้อพี่น้อง ตำซั่วขนมจีนก็ได้ว่า ว่าได้พี่น้องหลายอย่างครับกับแกล้มมื้อนี้ ก็มี ผักหลายอย่างครับมีผักขา หอมก็มีครับแล้วก็มี ผักกันจองลวกแล้วก็หน่อไม้แล้วก็มีชีลาว ผักเกษตรก็มีครับพี่น้องแล้วก็มี อ่านี่ครับ ส้มปลาส้มปลาขาวครับพี่น้องเพิ่นเอามาขายอยู่บ้าน เอาพี่น้อง มื้อนี้ก็มา แซ่บๆเหมือนกันนะพี่น้องหากับข้าวกับน้ำมากินนะพี่น้องกำลังบ่าย ก็กลัวนี่แหละมื้อนี้บ่เอ่อเลทปานใดพี่น้อง มามามาหาแนวมากินกันครับอีกอย่างหนึ่งครับ มักลิ้นฟ้าหรือว่า บางหม่องบางที่เขาเอิ้นบักลิ้นไหม หรือว่าภาษาไทยเขาเอิ้นว่าบักเพกาเลยพี่น้องเด้อ หลายอย่างครับพี่น้องมื้อนี้ เอาเอา ผมกะ สิจัดการเลยนะพี่น้องมื้อนี้ กุ้งก็ไม่ได้ตัวใหญ่พี่น้องพี่ เอา ผมก็สินำก่อนเลยครับคำแรกให้พี่น้องป้องปายก่อน นี่ นี่พี่น้อง กุ้งเลยพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ มากินบรรยากาศ อยู่ทง อยู่ทาพี่น้องมื้อนี้อยู่บรรยากาศ หนองแปนนะพี่น้อง ผู้ใดอยู่แถวแถว เพื่อนน้องเรียกก็ก็พ่อจะหูจักอยู่อั่นเขาเอิ้นหนองแปนนะพี่น้องแถวนี้ อืม กุ้งแบบหวานฉ่ำเลยพี่น้อง ซื้อมาไหม เอา คำใหญ่ๆตุยๆเลยพี่น้องเด้อ ผักชีลาวนี่ ทำเข้าไปครับ เออ แม่ตาแม่เฒ่าผม สนับสนุนเป็นอย่างดีเลยพี่น้อง เตรียมเครื่องพวกผักพวกหยังให้ย่างครับ ก็ออกมาสั่งบรรยากาศอยู่ หนองแปม มากับเมียสองคนครับ เมียก็ตำสู้กิน โอ้ แซ่บหลายพี่น้อง นัวครับ บ่นัวอย่างไดเมียไผจะว่า นี่ อืม อืม คักคักพี่น้อง ส้มปลาพี่น้อง นี่ก็ จัดในดอกนะพี่น้องบ่ได้นี่ดอก บ่ได้ใส่กับข้าวหรอกพี่น้อง ไม่จัดเทียละผักไปเลยครับ เมื่อกี้จัด ผักจีราไปแล้วเอาบักลิ้นฟ้าไปเนี่ย น้ำใหม่พี่น้อง อืม ตุ้ยเบ๊ะเบ๊ะ บรรยากาศมันนี่กะโอ้ อยากเอาแน่อยู่พี่น้องแต่ว่า อยู่ทงทามกะ ใครเนี่ย เอาอยู่แต่มันกะ ปลอดโปร่งพี่น้อง โล่งดีอยู่ อืม เมื่อกี้ก็มี พี่น้องทั้งบ้านเพิ่นมา หาสิบเบ็ดอยู่พี่น้องโอ้แต่เพิ่นมาหมานมื้อนี้ ได้ผู้ละบ่กี่ตัวครับ ปลาก็ได้ บ่หมานเพิ่นเลยกลับพากันกลับแล้ว นี่แหละวิถีชีวิตน้ำบ้านพี่น้องช่วงนี้แห้งโควิดเพิ่นแห้งมาหาปลากันหลายพี่น้อง ครับ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย กุ้งเทียละสามมันยังพี่น้อง มันยังครับ แนวแซ่บ หอมเปรี้ยวพี่น้อง ผักกระเฉดพี่น้องเอ้ย กินหลายไปไหนเด้อพี่น้องผักกระเฉดกับกดยูริกหลายกันพี่น้อง แค่ได้ปวดขากันผมแหง ปวดขาอยู่ ผักกระเฉดก็ได้ ผู้ใด ช่วงมาเนี่ยเนาะพี่น้องบาง สิบหกเมื่อกี้ คือสิ คักเนาะผู้ใดหมัน เจ้าผมมาหมานพี่น้องเอ้ย ต้นหอมพี่น้อง แนวเหม็นแห้งแซ่บพี่น้องอันไหนกินแล้วเหม็นหืนนี่แห้งแซ่บ กินก็บักดำหุงอ่ะ นี่ เหม็นหืนทั้งแซ่บ อืม มักมักมักลิ้นฟ้าเนี่ยผม ไม่เท่ากับลวกไข่ครับพี่น้อง มันขมอยู่พี่น้องแต่มันขมบ่บ่แห้งพี่น้องขมพอดีกิน บ่ได้ขมก็ได้กระเดือครับ ตำหุ่งก็หลายเติบพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บ อืม อ่า บรรยากาศมี น้ำเนาะพี่น้องเนาะน้ำอยู่ข้างหลังก็มีภูเขา ดูคักๆพี่น้อง ภูเขาน่าจะอยู่ภูเขียวพี่น้องคิดว่า ลูกนี้ อืม สมปลาพี่น้อง จับไปเลย กับผักกาดจอง อืม คักเลยพี่น้อง อืม โอ้ หากับเขาวมากินกันพี่น้อง แซ่บๆครับผม ยำบ๊ายบาย เบิ่งน้ำมัน โอ้ อืม ครับขอนำเลยพี่น้องเด้อ บ่อยากบ่ยังหลายพี่น้อง ผักขาผักเกษตรนำลงไปพี่น้อง มื้อนี้ก็รสชาติก็ถือว่าแซ่บนัวพี่น้องแต่ว่าก็ บ่เผ็ดปานใดก็พอดีผมมักส่ำนี้แหละครับ แมงวันเริ่มถือกินปลาแดกพี่น้องเอ้ย มาตอนแรกบ่มีอีกตัว เริ่มบินมาเรื่อย ใส่มือเลยเด้อพี่น้องมื้อนี้ ผักบางอย่างก็เก็บน้ำหัวน้ำสวนนะพี่น้องผักขาผักเกษตรจังซี่หน่อไม้ก็ของบ่เฒ่า บักอันเลี้ยนฟ้าก็ข้างบ้านเพิ่นปลูกไว้หลายอยู่ แล้วก็ บ้านผมเอิ้นผักพายนะพี่น้อง ผักพายเพิ่นก็มาขายมื้อเช้าโอ้กำบักใหญ่ กำละห้าบาทเนาะ ปลาส้มเพิ่นก็ มาขายกัน วันนี้สมมาขาย สม มัดละสิบบาท บ่คือแต่คนมา เอาแนวมาขายให้พี่น้องแต่ละมื้อหลายแฮง เอาพี่น้อง นี่ก็เบิดแล้วพี่น้องเดี๋ยวจะตำบักเขือบางอย่างครับ เอาคำสั่งลาเลยพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ นี่คำสุดท้ายผมจะกินในคลิปนี้ จังใดก็ฝาก ติดตามช่องบ่าวจุคนกินแซ่บเลยพี่น้อง ผมเฮ็ดกิริยาท่าทางที่บ่เหมาะสมหรือว่า อันใดก็ขออภัยไว้เด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ